สวัสดียามเช้า วันนี้จะเอาทำขาตั้งนะครับ แท้งเจ้าถังน้ำมาขึ้น ลองดูครับ เวลาใช้เราก็ปล่อยลงเลย ต่อเข้าท่อใช้ในบ้านเลยนะครับ ก็สูงประมาณเท่ากำแพงครับ เดี๋ยวเชื่อมต่อกับกำแพงเลย เตรียมไว้แล้วเมื่อวาน ขาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่วนท่อนี้เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีกครับ เผื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ เพิ่มอีกท่อหนึ่ง แล้วก็จะยาเหนียวมันรั่วมันซึม หลุด เหลือไม่เท่าไหร่ครับน้ำออกเกือบหมด ก็ประมาณนี้นะครับ